เรื่องเล่าผี ตอน ผีไร้หน้าวิ่งตามมาบ้าน สวัสดีครับผมชื่อวีด เรื่องนี้ได้เกิดขึ้นกับผมและน้องชายที่ชื่อยา เมื่อ เจ็ดถึงแปด ปีที่แล้ว คือผมเป็นคนจังหวัดนราธิวาส ช่วงนั้นผมและน้องชายเป็นเด็กติดเกมมากแต่บ้านผมอยู่นอกตัวเมือง ร้านเกมตอนสมัยก่อนโน้นจะมีเฉพาะในตัวเมืองเท่านั้น ผมและน้องจะขี่รถออกจากบ้านตอนช่วงบ่ายๆของทุกวันเพื่อไปเล่นเกมในตัวเมือง และจะกลับบ้านอีกทีก็ตอนช่วงดึกดื่นตีหนึ่งตีสองแทบจะทุกคืน เพราะผมสนิทกับเจ้าของร้านเกม เขาเลยให้ผมกับน้องอยู่เล่นจนดึกดื่นได้ แล้ววันที่เกิดเรื่อง คือวันนั้นผมกับน้องก็ออกไปเล่นเกมตามปกติเหมือนเช่นทุกวันที่ผ่านมา พอถึงเวลาตีหนึ่ง ผมกับน้องก็ได้ขี่รถเครื่องกลับบ้าน โดยที่ผมเป็นคนขับน้องชายเป็นคนซ้อน และเส้นทางกลับบ้านของผมนั้นมันค่อนข้างเปลี่ยวมาก ไฟส่องสว่างตามทางก็ไม่ค่อยจะมี พอขี่รถไปถึงช่วงหนึ่ง ตรงนั้นมันจะมีสะพานอยู่ และข้างสะพานจะมีถนนดินแดงลงไป และมีต้นไม้ต้นใหญ่ ที่ยืนต้นตระหง่านอยู่ข้างถนนดินแดง คืนนั้นผมกับน้องชายก็หันมองลงไป แล้วก็ได้เห็นว่ามันเหมือนมีคนกำลังยืนอยู่ใต้ต้นไม้ แต่ตอนที่เห็นนั้นผมก็ไม่ได้พูดอะไรกับน้อง เพราะแม่เคยบอกไว้ว่า ถ้าเห็นอะไรได้ยินอะไร หรือได้กลิ่นอะไรตอนเวลากลางคืน ก็ห้ามพูดหรือห้ามทัก เพราะมันอาจจะตามเรามาถึงบ้าน หรือถ้ามันเป็นสิ่งไม่ดีก็อาจจะเข้าตัวเราได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณกาล คืนนั้นพอขี่รถกลับมาถึงบ้าน ผมเลยถามน้องชายว่า เฮ้ยยา เมื่อกี้มึงได้เห็นอะไรยืนอยู่ใต้ต้นไม้ข้างทางตรงริมสะพานนั่นไหม น้องชายผมก็บอกว่าเห็น ที่เห็นนั่นมันเหมือนคนเลย ผมก็คิดว่าคงไม่มีอะไรหรอก ก็น่าจะเป็นคนนั่นแหละ คนที่เขาไปใส่เบ็ดหาปลาน่ะ หลังจากนั้นพวกเราก็ได้อาบน้ำเข้านอนตามปกติ วันต่อมา ผมกับน้องก็ได้ขี่รถไปเล่นเกมเหมือนเดิม พอถึงตอนตีหนึ่งก็ได้เวลาขี่รถกลับบ้านเหมือนทุกวัน แต่วันนี้ผมเกิดขี้เกียจขึ้นมาเลยให้น้องชายเป็นคนขับ ซึ่งก่อนที่จะขับรถออกไปนั้น ผมได้พูดกับน้องชายไว้แล้ว ว่าพอไปถึงตรงที่สะพานให้หันไปดูพร้อมๆกันนะ เพื่อจะพิสูจน์กันไปเลย ว่าสิ่งที่เห็นนั่นน่ะมันเป็นคนหรือผี คืนนั้นพอบิดรถไปถึงตรงสะพาน ผมและน้องเลยหันไปดูพร้อมกันตามที่ได้ตกลงเอาไว้ แล้วพวกเราก็ได้เห็นเข้ากับตัวอะไรบางอย่างที่มันมีลักษณะเหมือนคนกำลังยืนตะคุ่มตะคุ่มอยู่ใต้ต้นไม้ แต่นั่นมันไม่ใช่คนแน่นอนเพราะมันไม่มีใบหน้าเลย คืนนั้นพวกเรามองเห็นได้อย่างชัดเจนเพราะมันเป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวง ผมเลยสะกิดบอกน้องให้รีบบิดรถไปเลย ตอนนั้นผมตกใจมาก และน้องชายก็ตกใจเช่นเดียวกัน แต่ถึงยังไงก็ต้องบิดรถหนี ในตอนที่น้องชายผมกำลังเร่งความเร็วเพื่อให้พ้นไปจากบริเวณนั้น ผมก็ได้เหลือบมองเข้าไปที่กระจกมองข้าง ซึ่งก็ทำให้เห็นว่ามีผู้หญิงปริศนาคนหนึ่งกำลังวิ่งไล่ตามรถมาอย่างกระชั้นชิด คือใบหน้าของเขานั้นมันโล่งเตียนไม่มีดวงตาไม่มีจมูกไม่มีปากใดๆทั้งนั้น ภาพดังกล่าวมันทำให้ผมรู้สึกกลัวสุดขีด ผู้หญิงคนนั้นได้วิ่งตามท้ายรถมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงบริเวณที่มีไฟถนนผมจึงเหลือบมองไปที่กระจกอีกครั้งแต่คราวนี้กลับไม่เห็นสิ่งที่วิ่งตามมาแล้ว เมื่อกลับไปถึงบ้านผมกับน้องชายก็รีบเข้าห้องนอนเลย แต่มันยังไม่จบนะครับเพราะคืนนั้นผมได้นอนฝันร้าย ผมฝันว่ามีผีตนหนึ่ง มันพยายามที่จะเข้ามาในบ้านอยู่ทั้งคืน ในฝันนั้นมันเหมือนจริงมากจนทำให้ผมสะดุ้งตื่นและรู้สึกหวาดกลัว พอหลับลงไปอีกครั้งก็ฝันเห็นแต่เรื่องเดิมๆก็เลยทำให้ผม หลับหลับตื่นตื่นอยู่ทั้งคืนไปจนถึงเช้า พอผมตื่นขึ้นมาตอนเช้า แม่ก็ได้ทักผมว่า เน่เมื่อคืนมึงพาผู้หญิงที่ไหนมานอนด้วย คือแม่ผมท่านเป็นคนมีองค์ ก็คงพอจะรู้อยู่แล้วว่าผู้หญิงที่ตามมานั้นเขาไม่ใช่คน แต่แม่ก็แกล้งถามผมไปงั้นๆแหละ และแม่ก็ได้ไล่มันไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เพราะแม่ผมท่านก็พอที่จะมีคาถาอยู่บ้าง ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นผมก็ไม่เคยกลับบ้านดึกอีกเลย คือก่อนถึงสะพานแห่งนั้นมันจะมีโค้งอยู่โค้งหนึ่ง ซึ่งโค้งดังกล่าวนั้นมันจะมีอุบัติเหตุรถชนกันตายแทบจะทุกปี และก็ยังเคยมีคนตกสะพานลงไปตายด้วยครับ แน่นอนว่ามันอาจจะมีผีตายโหงที่ยังคงวนเวียนอยู่แถวนั้น และเรื่องราวทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณ เรื่องราวหลอนๆจากคุณวินด้วยนะครับ รถกู้ภัยหมายเลขสาม เรื่องราวลี้ลับสยองขวัญที่พี่น้องกำลังจะได้ฟังกันต่อไปนี้ มันเกิดขึ้นเมื่อสิบปีที่แล้ว ผมชื่อว่าหนึ่ง ตอนนั้นได้มีเพื่อนชื่อแบงค์มาชักชวนให้ไปเป็นอาสากู้ภัยแห่งหนึ่ง ผมก็ทำงานอาสาไปเรื่อยๆจนผ่านมาเกือบปี จากนั้นน้องชายแท้ๆของผมที่ชื่อเจมส์ก็ได้สมัครเข้ามาเป็นอาสากู้ภัยเหมือนกัน ที่ศูนย์รับแจ้งเหตุนั้นเราจะมีรถกู้ชีพหนึ่งคัน เรียกว่ารถกู้ภัยหมายเลขสามก็แล้วกันนะครับ เพราะรถจะมีนัมเบอร์ทุกคัน แต่คันนี้จะจอดประจำจุดและเป็นรถที่ผ่านการใช้งานขนย้ายคนเจ็บและศพมามากพอสมควร อยู่มาวันหนึ่ง ตอนนั้นเวลาก็สักประมาณสี่ทุ่มเศษๆเพื่อนผมได้นำรถกู้ภัยหมายเลขสามขับไปหาเพื่อนของมันที่ห้องเช่าซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดรับแจ้งเหตุมากเท่าไหร่นัก แล้วจากนั้นก็กลับมาประจำจุดตอนเวลาประมาณห้าทุ่มเศษ แล้วในคืนนั้น ตอนเวลาสักราวๆเที่ยงคืนเกือบเกือบตีหนึ่ง หมาในซอยห้องเช่าที่เพื่อนขับรถหมายเลขสามเข้าไปนั้นก็พากันเห่าหอนระงมไปหมด คนที่เขาอยู่ห้องเช่าในซอยนั้น เลยแง้มผ้าม่านส่องมองออกมาดูข้างนอก ก็เห็นเป็นเงาดำๆที่มีรูปร่างเหมือนคน กำลังเดินวนเวียนอยู่หน้าห้องที่เพื่อนผมได้เอารถกู้ภัยไปจอดเมื่อตอนสี่ทุ่ม เช้าวันต่อมาเพื่อนที่เป็นกู้ภัยคนเดิมก็ได้ไปหาเพื่อนเขาที่ห้องเช่าแห่งนั้นอีก คนที่อยู่ห้องข้างๆเขาก็เดินเข้ามาบอกว่า เมื่อคืนขับรถเข้ามาแล้วตอนขากลับทำไมไม่เรียกกลับไปด้วย เพื่อนผมคนที่เป็นกู้ภัยได้ฟังอย่างนั้นก็ได้แต่ยืนงง ต่อมาอีกสามวัน ผมกับน้องชายและเพื่อนๆอีกสี่ห้าคน ก็ได้นอนที่จุดรับแจ้งเหตุ ในคืนนั้นพอเวลาค่อนข้างดึกมากแล้ว พวกผมก็ได้เข้านอนกันตามปกติ ซึ่งแต่ก่อน พวกผมนั้นยังเห่อกับการไปออกเหตุ ไม่ค่อยกลับไปนอนที่บ้านกันหรอกครับ รถหมายเลขสามคันที่พวกเราใช้ขับออกไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนั้น ก็ได้จอดอยู่ข้างถนน บริเวณหน้าจุดรับแจ้งเหตุนั่นแหละครับ ในคืนนั้นตอนเวลาประมาณตีสาม ถนนบริเวณนั้นจะเงียบมาก รถราแทบจะไม่มีสัญจร แล้วน้องชายของผม มันก็ดันเกิดปวดฉี่ เลยเดินออกมาคนเดียว และพอเปิดประตูออกไป มันก็ไปเจอเข้ากับร่างอันน่าสยดสยอง ที่ใบหน้านั้นเต็มไปด้วยเลือด หนังหน้าอยู่ในสภาพที่เละหลุดลุ่ย น้องชายของผมก็เลยรีบวิ่งกลับเข้ามาในห้อง แล้วล้มตัวลงนอน โดยอั้นฉี่เอาไว้จนถึงเช้า ซึ่งนับตั้งแต่ที่ได้พบเจอเข้ากับเหตุการณ์นั้น น้องชายผมก็ไม่มาเป็นอาสากู้ภัยอีกเลย ผมก็เกิดความสงสัย เลยถามมันว่าเป็นอะไร ทำไมถึงออกเสียล่ะ แล้วมันก็เลยเล่าให้ผมฟังว่า คืนนั้นได้เจอวิญญาณของคนที่เสียชีวิต เขามานั่งอยู่บนหลังรถ พอหันหน้ามา ก็เห็นมีแต่เลือดและบาดแผลอยู่เต็มใบหน้า น้องชายผมก็เลยไม่กล้ามาเป็นอาสากู้ภัยอีก ซึ่งการพบเจอผีหรือดวงวิญญาณที่จุดรับแจ้งเหตุแห่งนั้น ไม่ได้มีแค่น้องผมที่พบเจอหรอกนะครับ แต่ยังมีเพื่อนๆอีกหลายคนที่ได้เจอแล้วมาเล่าให้ฟัง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณ เรื่องราวหลอนๆจากคุณหนึ่งด้วยนะครับถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ